สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาพูดถึงข้อมูลในเชิงของ Easter Egg แล้วก็เบาะแสไปสู่เกมต่อไปในซีซั่นที่ 1 ของ The Dark Picture Anthology กันบ้างครับ เท่าที่อ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมก็จะมีประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับความเชื่อมโยงไปยังภาค Little Hope ประเด็นฉากจบที่มีการเอ่ยถึง Winterfold แล้วก็ trailer The Devil in Me ที่ปล่อยออกมาในช่วงหลัง End Credit ทั้งนี้ก่อนจะเริ่มวิดีโอแล้วก็ไขข้อสงสัยให้กับคุณผู้ชมนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนของช่องเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ IT ต่างๆ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับทาง Advice ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องส่วนลดสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสั่งซื้อแล็ปท็อปที่ใช้ Intel Evo สามารถรับเงินคืนสูงสุด 1,500 บาท รายละเอียดผมจะแปะเอาไว้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ โดยตัวแล็ปท็อปซีรีส์นี้นั้นมีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ คุณผู้ชมสามารถแวะเข้าไปดูข้อมูลกับสเปคที่เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองได้ในเว็บไซต์ advice.co.th นะครับ กับอีกหนึ่งผู้สนับสนุนนะครับนั่นก็คือ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติต่อแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code เดอะมูฟ นะครับก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทอีกด้วยนะ เอาละครับข้อสังเกตแรกก็คือเหตุการณ์เมื่อ 3 ปีก่อนหลังจากที่เอริกกับเรเชลขับรถออกมาจากร้านอาหารใน Little Hope รถอีกคันก็พุ่งเข้ามาชนรถของ 2 ตัวเอกจนนำไปสู่การสูญเสียขาขวาของเอริกแน่นอนนะครับว่าการขับรถโดยประมาทของเรเชลนั้นทำให้เกิดอุบัติเหตุทว่าคำถามก็คือรถที่พุ่งเข้ามาชนนั้นเป็นรถของตัวเอกจากภาคที่แล้วหรือเปล่าจริงๆตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนคุณผู้ชมเลยครับผมก็เลยลองกลับไปดู footage ในฉากนั้นของภาคที่ 2 สรุปว่ารถของตัวเอกจาก Little Hope ไม่ได้ชนนะครับแต่ว่าเป็นการเสียหลักพลิกคว่ำเพราะว่าคนขับดันมองเห็นเด็กผู้หญิงคนนึงมาขวางหน้ารถเขาหักหลบจนนำไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในภาคที่ 2 นั่นเองฉะนั้นเราคงได้ข้อสรุปนะครับว่าทั้ง2เหตุการณ์น่าจะไม่ได้เชื่อมโยงกันครับ
This is like Winterfold all over again.
Uh-huh.
ประเด็นที่ 2 Winterfold คำพูดที่เอ่ยถึงเรื่องนี้เป็นของบรูคกับมิลเลอร์เมื่อพวกเขาได้ข้อสรุปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิรักมีความเกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนครับ พวกเขาจึงพูดขึ้นมาว่ามันเป็นแบบเดียวกับ Winterfold ที่เพิ่งค้นพบได้ไม่นานก่อนหน้านี้ ทีนี้ถ้าเราลองไปค้นคำว่า Winterfold คุณผู้ชมจะพบว่ามันจะมีทั้ง Winterfold School Winterfold House หรือว่าแม้แต่ Winterfold Forest ความน่าสนใจก็คือป่า Winterfold นั้นอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจาก Stonehenge เพียง 76 ไมล์เท่านั้น แน่นอนว่า Stonehenge ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางที่มีบางทฤษฎีที่เชื่อว่ามนุษย์ไม่น่าจะสามารถเอาหินขนาดใหญ่ขึ้นไปเรียงเป็นวงกลมแบบนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวได้ ผู้ที่สร้างมันขึ้นมาน่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวมากกว่า ฉะนั้นถ้าเราเอามาจับคู่กับคำพูดของบรูคกับมิลเลอร์เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวอาจจะไม่ได้มีแค่ที่นี่ครับ แต่ว่ามันอาจจะถูกเอามาใช้เล่าเรื่องใน The Dark Picture Anthology ในซีซั่นที่ 2 ก็เป็นไปได้ เพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูในฉากเปิดตัวซาลิมตอนที่เขากลับเข้าไปในบ้านและกำลังสำรวจห้องนอนของเซนผู้เป็นลูกชายคุณผู้ชมจะเห็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าตำนานของชาวซูเมเรียน เห็นภาพที่มีการวงสัญลักษณ์แปลกๆเอาไว้บนผนังนะครับ เช่นใบหน้าตัวการ์ตูนที่คล้ายกับหมอผี ภาพที่คล้ายกับจระเข้ยักษ์ แมวดำที่มีดวงตาสีแดง ภาพ Stonehenge ที่ถูกวงกลมเอาไว้และถัดไปทางขวาก็คือบริเวณเดียวกับ Winterfell Forest ในห้องยังมีหนังสือตอบรับเข้าเรียนจากมหาวิทยาลัย Highgate University ด้วย นั่นทำให้เราได้ข้อสรุปว่าเซนมีความสนใจทางด้านนี้มากๆ และเขาอาจจะกลายมาเป็นตัวละครเอกในอนาคตนั่นเองครับนอกจากนั้นในฉากเครดิตยังมีหลอดบรรจุสสารที่เขียนว่า X1172 ซึ่งอันนี้ผมลองค้นดู ยังไม่เจอข้อมูลพิเศษอะไรเพิ่มเติมนะครับ เรายังเชื่อว่ามันคือสารคัดหลั่งที่ได้จากร่างของผู้ติดเชื้อ ไม่ก็สสารที่สกัดออกมาจากปรสิตหรือว่าเอเลี่ยนในเรื่องครับ
Zane?
ประเด็นข้อที่ 3 เบาะแสเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในเกมต่อไป The Devil in Me ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับที่เกมนี้จะปล่อยวิดีโอตัวอย่างสั้นๆทิ้งเอาไว้เสมอ ซึ่งตัวอย่างของเกมหน้านั้นค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าผู้เล่นจะต้องรับมือกับฆาตกรต่อเนื่อง ประกอบกับข้อมูลในวิดีโอสั้นๆที่เล่าผ่านแผ่นสลักที่มีชื่อว่า Hotel เราจะได้เห็นซีนจุดไฟแช็กเห็นหุ่นที่กำลังจะระเบิด ในขณะที่ภาพทั้งหมดนั้นถูกฉายให้ตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งได้เห็น เพื่อที่จะบอกกับผู้เล่นเกี่ยวกับตัวร้ายคนนี้นะครับว่าเขาชาญฉลาดโรคจิต และก็โหดเหี้ยมสุดๆแน่นอน keyword ของภาคต่อไปจึงประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้นะครับ ได้แก่คำว่าฆาตกรต่อเนื่อง คำว่าโรงแรม คำว่า homely ที่ curator เป็นคนพูดกับผู้เล่นว่า คราวหน้าเขาจะเป็นคนเลือกเรื่องเล่าเอง มันเป็นเรื่องที่ homely ที่แปลว่าเรียบง่ายนะครับ เป็นที่ที่คุณจะนอนพักผ่อนได้อย่างไร้กังวล แต่ว่าการหนีออกมาคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
Perhaps I'll choose a story that's a little more homely next time, somewhere you'd be guaranteed of a decent night's sleep. Rest assured, wherever it is, you'll find it extremely hard to leave.
และองค์ประกอบเติมเต็มส่วนสุดท้ายก็คือหนังสือพิมพ์ในฉากก่อนออกปฏิบัติการที่พาดหัวถึงฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่าแมนนี่เชอร์แมนหนังสือพิมพ์อเมริกันโอเวอร์ซีประจำวันที่ 2 พฤษภาคมปี 2003 ระบุว่าแมนนี่เชอร์แมนนั้นถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยวิธีฉีดยาพิษเข้าเส้นเลือดไปเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาในข้อหาฆาตกรรมผู้หญิง 13 คนในปี 1970 ศาลตัดสินประหารชีวิตเขาในปี 1999 แต่เขาก็พยายามต่อสู้คดีเพื่อลดโทษเรื่อยมาเขาปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือมาตั้งแต่ต้นกระทั่งศาลยืนยันคำตัดสินส่งผลให้เขาถูกประหารในที่สุด ทั้งนี้เราก็ยังเชื่อว่าอาจจะมีผู้เคราะห์ร้ายมากกว่านี้ก็ได้ เนื้อหาข่าวก็จะประมาณนี้ครับ จากเบาะแสทั้ง 4 อย่างเราจึงเชื่อว่าเรื่องราวของ The Devil in Me น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเฮอร์แมน เว็บสเตอร์ มัดเจตฆาตกรต่อเนื่องรายแรกของอเมริกาครับ ประวัติคร่าวๆของเขานั้นบอกว่าเฮอร์แมนเป็นหมอที่คลั่งไคล้ในวิชากายวิภาคศาสตร์ เขาจบแพทย์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกน แต่ด้วยวีรกรรมที่เขาเอาศพจากห้องแลบมาสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกเงินประกัน นั่นทำให้เขาต้องลี้ภัยไปอยู่ในชิคาโกนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นดรเฮนรี่ ฮาร์เวิร์ด โฮมส์โฮมเข้าไปทำงานในร้านขายยา เก็บเงินเรื่อยมาจนตัดสินใจซื้อร้านขายยากับตึกในละแวกนั้นเป็นของตนเองได้ในที่สุด จากนั้นเขาก็เริ่มโปรเจกต์ต่อเติมอาคารพวกนั้นให้กลายเป็นโรงแรมที่มีลักษณะเหมือนปราสาทเขาวงกตจนนำไปสู่การล่อลวงเหยื่อไปฆ่า มีการจัดงานแฟร์ที่เชิญคนมามากมายนะครับ และดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวบางคนก็ไม่มีโอกาสได้กลับออกไปอีกเลย กระทั่งเขาถูกจับแล้วก็ตัดสินประหารชีวิตในวันที่ 7 พฤษภาคมปี 1896 ด้วยข้อหาฆาตกรรมเหยื่อไปกว่า 27 คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่เขายอมรับสารภาพนะครับทว่ากลับมีการคาดการณ์กันว่าผู้เสียชีวิตอาจจะมีมากกว่านั้น และอาจจะเยอะถึง 200 คนกันเลยทีเดียว ฉะนั้นแมนนี่เชอร์แมนอาจจะเป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวีรกรรมของเฮนรี่ฮาร์เวิร์ดโฮมส์จนนำไปสู่เรื่องราวในภาคต่อไปนะครับก่อเกิดเป็นคดีฆาตกรรมบนพาดหัวข่าวนั่นเอง ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าตัวละครในเรื่องก็คงจะไปติดในโรงแรมเขาวงกตของเขา ต้องก้าวข้ามกับดักและก็กลไกหายนะที่คาดไม่ถึงอย่างแน่นอน และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้นะครับ สุดท้ายคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเกมในภาคนี้ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะ และวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ